ก็นี่สุขภาพเนี่ยมันไม่ดี มันเนื่องจากเท้าชา มือชา เท้าที่เคยหนักจากหินเนี่ยนะ มันเบาลง ก็เกิดขึ้นจากไอ้นี่เนี่ยนะสมองนี่มันเตบ ขาก็เด้งไปข้าง ตกใจก็รีบไปหาหมอหมดไปแสนกว่าบาท ออกไปจากโรงพยาบาลกินยาละลายริ่มเลือด เท้าก็ยังชาขึ้น แล้วก็ลิ้นเนี่ย มันก็แข็งพูดไม่ค่อยชัด คุณลุงนี่ได้กับตัวเองอะเท้าเนี่ยหายชาเดินได้แล้วปกติมันเดินไม่ได้ เดินแล้วมันจะล้ม ก็เลยทานกันไปแล้วเดินได้ ใช้ประมาณเนี่ย ไม่ถึงเดือนเดินก็วงน้ำวงน้ำได้ เมื่อก่อนมันไม่ได้ เดินเข้าเวลาถ่ายแล้ว มันมันจะล้มไง ต้องประคองไงกลายเป็นคนพิการไป พอทานไอ้นี่ไปแล้วเนี่ย ความพิการหนีหมด กลายว่าจะกินตลอดชีวิตเนี่ย มันได้ผลดี ก็อยากให้ใครที่ดูรายการนี้แล้วนะ ผมเนี่ยยืนยันได้ ว่าผมดีขึ้น ไอ้คนที่มันเป็นโรคพวกนี้เมื่อสุขภาพจิตไม่ดี พอมันไปไหนไม่ค่อยได้ พอมันไปได้แล้วสุขภาพจิตมันดี มันเดินเหินได้ ก็ลงลุงก็ทานคู่กับยาโรงพยาบาลผมก็ผมก็ขอขอบคุณอาหารเสริมตัวนี้ที่ช่วยช่วยให้ให้ดีขึ้น ก็ขอแนะนำ ที่ดูผมพูดแล้วเนี่ยนะผมไม่โกหกหรอก ผมเรื่องอะไรผมจะโกหก ไม่เกิดประโยชน์ ผมเป็นพันตำรวจโทนะ เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาก่อน โอเค ทานแล้วดี ผมขอบคุณบริษัทเนี่ย ไบโออะไรเนี่ยนะทานแล้วดีมาก